สวัสดีครับคุณ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาคิดเรื่องหนึ่งที่เราทุกคนหนีไม่พ้น นั่นก็คือเรื่องของการเมือง เรื่องของรัฐบาล ใครจะขึ้นมาบริหารประเทศ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตามองกันอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ผมอยากจะย้ำกับคุณในวันนี้ มันลึกซึ้งไปกว่านั้น มันคือเรื่องของตัวเราเอง ลองนึกภาพตามนะครับ คุณกำลังเดินอยู่ในตลาดที่คึกคัก มีพ่อค้าแม่ค้ามากมายแข่งกันเรียกลูกค้า เสนอสินค้าของตัวเอง บางคนก็บอกว่าสินค้าตัวเองดีที่สุด ถูกที่สุด บางคนก็โจมตีสินค้าของคนอื่น แล้วคุณล่ะครับ คุณจะเชื่อใคร คุณจะซื้ออะไร ถ้าคุณไม่มีความรู้ ไม่มีสติ ไม่คิดวิเคราะห์ให้ดี คุณก็อาจจะโดนหลอก ซื้อของแพง หรือได้ของไม่ดีกลับบ้าน การเมืองก็เหมือนกันครับ พรรคการเมืองต่างๆ ก็เปรียบเหมือนพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาเสนอตัว บอกว่าตัวเองจะทำอะไรให้คุณบ้าง แต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่า ทุกคนก็มีเป้าหมายของตัวเอง มีผลประโยชน์ที่ต้องรักษา ถ้าคุณเชื่อทุกอย่างที่เขาพูด โดยไม่คิดวิเคราะห์ ไม่ศึกษาข้อมูล คุณก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงทำให้ประเทศชาติเสียหายได้ ผมเคยเห็นคนทะเลาะกันเพราะเรื่องการเมืองมันนักต่อนัก บางคนถึงขั้นตัดญาติขาดมิตรกัน เพียงเพราะความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงกัน ผมว่ามันน่าเสียดายนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีๆ ต้องมาพังทลายลงเพราะเรื่องแบบนี้ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า ความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ แต่การเคารพซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า เราสามารถถกเถียงกันได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและความเคารพ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีความรู้ มีสติ มีวิจารณญาณ สามารถแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้องออกจากข้อมูลที่บิดเบือน เราต้องรู้จักตรวจสอบข้อเท็จจริง ไม่หลงเชื่อข่าวลือ หรือข้อมูลที่มีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล ไม่ว่านโยบายของรัฐบาลจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด คือการพัฒนาตัวเองให้ฉลาดและมีสติ เพราะเมื่อเราฉลาดและมีสติ เราก็จะสามารถตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ครอบครัวและประเทศชาติได้ เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง และเราจะสามารถสร้างสรรค์สังคมที่ดีกว่าเดิมได้ จงจำไว้ว่า อนาคตของประเทศชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่พวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นจงเป็นพลเมืองที่ฉลาดและมีสติ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของพวกเราทุกคน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้าครับ